จ้า Rattana JanssonSweden family จ้ามาจ้ามาซื้อเสื้อผ้ามาซื้อของซื้อเสื้อผ้าให้ลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เสื้อผ้ารัตนาก็ซื้อแล้วเรียบร้อยจ้า แล้วก็ซื้อน้ำยา ย้อมผมสีดำ ไปจ้ะ ชม ชมร้านค้า ชมร้านค้าจ้ะ มีดอกไม้แบบบ่แม่นดอกไม้อันพลาสติกเด้อจ้ะดอกไม้พลาสติกนะจ๊ะไม่ใช่ของจริง มันก็สิเอาไว้โดนนานทน ทานจ้ะ ไปจ้ะ มันก็เป็นหลอดไฟ ลัมปะ หลอดไฟจ้ะแต่งบ้าน หลอดไฟแต่งบ้านจ้ะ นี่ก็สิเป็นพวก ขนมจ้ะขนมขนม จะเป็นขนมจ้ะขนม ขนมขนมจ้า มาซื้อขนมเด้อ อันนี้ก็เป็นขนม ล็อกขนมมีแต่ขนม มาซื้อของจ้ะ ข้างล่างนี่สิถูก บ่แพงปานใด มาซื้อขนมจ้า <laughs> เอออันนี้พร้อม ขนมอันนี้ก็มีแต่ วางก่อน นี่ สิบสองชูนะ โรชูนะ เราสิน่าสิเลือกมึงก่อนว่าสิเอาขนมหยังไปต้อนลูกๆเด้อจ้าไปฝากลูกๆจ้า แล้วค่อยสิออกจากร้านค้า อันนี้สิบห้า อันนี้ของชอบรัตนาจ้ะ อันนี้ก็มีจ้าช็อกโกแลต Femton ชูนะ สิบห้าชู สาวเอียดิดเพิ่นชอบอัน สาวเอียดิดชอบอันนี้ เอกจ้ะสาวเอียดิดเอ้ยซื้อไปให้สาวเอียดิดอยู่จ้ะ เราจะน่าเลือกซื้อของกันได้จ้า น่าก็ได้ได้จ้ะ ได้เอาของไปฝากลูกแล้ว เป็นตานักตาหน้าเลยจ้ะ ไม่เห็นคนอื่นจ้ะ อันนี้ก็เป็นพวก หม้อถ้วยหม้อถ้วย ถ้วยหม้อ เป็นถ้วยจ้ะ ของครัว ของเครื่องครัวจ้ะ มีเตาอบ มีอบ เครื่องอบ ก็เป็นช้อนตะหลิว ตะหลิว ตะหลิว มีด มีมีด มีหยังนำ มาซื้อเด้อจ้ะ มีโหล โหลใส่ของจ้ะ มาก็ได้แหละ ได้ของแล้ว นี่ก็สิเป็นล็อกเสื้อผ้าจ้ะ ล็อกเสื้อผ้านะคะ กระเป๋าเสื้อผ้าจ้ะ แล้วนาก็สิไปคิดเงินละจ้า ไปคิดเงินแล้ว เสื้อผ้า เสื้อผ้า ก็เป็นของเล่นของหยัง อันนี้ก็สิเป็นของเล่นเด้อจ้ะ ของเล่น เป็นของเล่นของเด็กน้อยจ้า เป็นของเล่น เล่นจ้ะ ของเล่น น่าก็สิไปจ่ายแล้วจ้ะ ไปจ่ายตังก่อน จ่ายตังก่อนจ้า ซื้อของแล้วแล้ว ของแล้วจ้ะ ก็ออกไปแล้ว แล้วบันไดเลื่อนจ้ะ บันไดเลื่อนจ้า บันไดเลื่อน นี่ ซื้อแล้วเรียบร้อย อีโค อีโค ของถูกจ้ะ บ่แพงปานใด ก็สินั่งรอสามีจ้ะ เดี๋ยวมารับ เดี๋ยวสามีมารับจ้ะ หรือว่าสิกินอิหยังรอ นี่ก็ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะจ้ะ แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็หม้องร้านซ่อมโทรศัพท์มันแตก ก็เอาโทรศัพท์ไปซ่อม เดี๋ยวสักพักแล้วก็นะก็สิยืนรอจ้ะ สินั่งรอเลยจ้ะ ว่าสิย่างไปซื้ออัน อันนี้อยู่ ว่าสิไปเบิ่งร้านใดอีก สิพาไปชมร้านอีกร้าน ยังมาสิว่าสิไปเบิ่งอีกร้านหนึ่ง ว่าสิพาไปอีกร้านหนึ่งเลยจ้ะ สิพาไปอีกร้าน อันนี้ก็ร้านพวกเสื้อผ้าจ้ะ กีฬา เสื้อผ้ากีฬา เอามาย่างห้าง หาซื้อเสื้อผ้า นี่ก็แว่น ร้านแว่น อันนี้ก็ร้านสูทร้านเสื้อวัยรุ่นสูทร้านสูท ห้องน้ำก็มีเด้อห้องน้ำแต่ว่าใส่บัตรเด้อจ้ะใส่บัตรจ่ายตังเด้อจ้ะ บ่ได้เข้าฟรีเด้อ ต้องใส่บัตรเติมจ่ายเงินจ้ะ นี่ก็ร้านเสื้อผ้าผู้ชาย อันนี้ก็ร้านโทรศัพท์ สิออกพาไปย่างข้างนอกจ้ะ สิออกพาไปย่าง ข้างนอกโอ้มืด ไปจ้ะไปย่างข้างนอกกัน ย่างออกมาข้างนอก วันนี้สิพาอีกไปย่างอีกร้านหนึ่ง สิพาไปย่างอีกร้าน มาคนเดียวชิวๆเลยจ้ะหาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกสิปิดเทอมแล้วจ้า ซื้อเสื้อผ้าไปให้ลูกสาว ลูกชาย ซื้อขนมไปฝากสาวเอียดีจักหน่อย เจ้าก็พากันมาหาซื้อของจ้ะ จักหน่อยก็ได้กลับแล้วจ้ะเดี๋ยวสามีก็มารับแล้ว ซื้อของแล้วเรียบร้อย ซื้อครบเลย ซื้อครบแล้วจ้ะลูกๆที่ลูกๆอยากได้จ้ะซื้อครบแล้ว เพิ่นอยากได้ครีม ผู้สาว ผู้สาวอยากได้ครีม โลชั่นเพิ่นทาจ้ะ น้อยก็สิกลับบ้าน รอสามีมารับจ้ะ ก็เลยย่างเล่นรอ พอมาซื้อชุดซื้อเสื้อผ้ากะ สามีว่าให้ไปเลือกเอา เธอไปเลือกเลย เพิ่นเพิ่นร้องเพลง ร้องเพลงจ้ะ นั่นน่ะมีแต่เสื้อผ้างามๆนะ ไปจ้ะสิพาไปอีก ไปเมืองอีกร้านหนึ่งจนกว่าสามีเรามารับจ้ะ นี่รถหลายอยู่ด้วยจ้ะเราก็มองซ้ายมองขวากัน เห็นแต่ Rattana เด้อจ้าก็เลยตั้งกล้องเพราะเป็นลายนอนน่ะมันเห็น คนอื่นต้องเซฟคนอื่นนำจ้าบ่แม่นว่าสิแน่กล้องไปเขาเจ้าอาจสิ ไม่ชอบนะคะ ต้องเข้าใจ Rattana นำด้วยจ้า สามีเราก็โทรมาเองจ้ะร้านนี้จ้าสิเขาร้านนี้ละจ้า จะเข้ามาข้างในจ้ะ มาอีกห้างหนึ่งจ้ะ ตามล่าหาเสือ คุดมาให้ลูกชาย โอซาก้านะคะ เสื้อผ้าเสื้อผ้า มันก็เป็นร้านน้ำหอม อันนี้ร้านน้ำหอม ไปจ้าไปจ้า ตามหาเสื้อเป็นร้าน ร้านค้านะจ๊ะ ร้านค้าร้านค้า นี่ก็เป็นพวก เหลืองจากปูน ทองจ้ะเป็นทองเลยจ้ะ นี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้า ซื้อของไปร้านได้ดี ร้านเสื้อผ้าจ้ะ ร้านเสื้อผ้านะจ๊ะ ได้กับสีมือก่อน โอ้โห ตุ่มหัวคืองาม ตุ่มหูคืองามแท้ ตุ่มหูคืองามแท้ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตาม Rattana กับสาวเยดินด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สิไปซื้อทองกันจักหน่อยซื้อไปให้ลูกสาวปีเทอมจ้ะชอบไล่นี่จ้ะ สิมาเมืองทองให้ลูกสาวจ้า